ครับท่านจำลองอนันตสุขครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพและก็เพื่อนสมาชิกและก็ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและก็ทางกสทช.นะครับ ผมจำลองอนันตสุขครับ วุฒิสมาชิกหมายเลข021นะครับกลุ่มสื่อสารมวลชนนะครับก็ ขอบคุณทาง สองหน่วยงานนะครับที่มาแจ้งรายละเอียดในวันนี้นะครับ แต่ผมมีข้อสังเกตอยู่หนึ่งข้อนะครับเรื่องของ หน้า 43 ถึงหน้า 47 นะครับ เกี่ยวกับแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ อันนี้เป็นปีของว่าปี 64 นะฮะ 64 ปีเดียวที่มารายงานวันนี้นะครับส่วนปี 65 66 67 ยังไม่มีเลยนะครับครับ การตรวจสอบ ดูละเอียดในเบื้องต้นเท่าที่มีปัญหาก็คือในเรื่องของการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างที่ล่าช้าของกสทช.นะครับกว่าแผนกำหนด นะครับของปี 64 นะฮะซึ่งการตรวจสอบเพิ่งจะมาจบใช้เวลาถึง3 ปีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ในระบบราชการ ที่มีปัญหาก็คือกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การบำรุงดูแลรักษาระบบหรือ MA ครับ Maintenance นะครับคือคนทำระบบ หรือคนที่สร้างระบบ โปรแกรมเมอร์หรือฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย กับคนจ้างมาแก้ไขระบบเนี่ยคือจะไม่ตรงกันนะครับอันนี้คือปัญหาในการ ดูแลรักษาระบบครับ เพราะงานประเภทนี้จะต้องเป็นงานเฉพาะเจาะจงนะการทำงาน ระบบซอฟต์แวร์นะฮะ สิ่งต่างๆเนี่ยคือการแก้ไขจะทำอย่างไรดีระหว่างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกับกสทช.นะฮะว่าจะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ย ให้มันเร็วขึ้นนะครับไม่เกิดเรื่องร้องเรียนหรืออุทธรณ์ ต่างๆครับที่ผ่านมาในระบบการทำงานระบบราชการในเรื่องของการดูแลระบบ โปรแกรมเมอร์ต่างๆเนี่ยมันจะมีการล่าช้ามากและทำให้การ ประชาชนหรือผู้ที่ใช้ในระบบต่างๆเนี่ยมีความล่าช้าไม่ทันสมัยนะฮะอันนี้ก็ฝากเรื่องของท่านทางกสทช.กับทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็จะทำยังไงดีให้มันมีความรวดเร็วและก็เข้าใจในการทำงานกันครับขอบคุณครับ